Take พวกนี้เข้าไปแล้วอะโคตรฟิตในแต่ละวันอะทนถึก performance ดีมาก จี ดับเบิลยู อะมันไม่ได้เหมาะแค่อยู่ในยิมอย่างเดียวเว้ย มันสามารถเอาไปใช้ได้กับไตรกีฬา Hyrox CrossFit อะไรที่มันใช้ performance หรือว่าต้องใช้พละกำลังอะผมบอกเลยตัวเนี้ยแม่งโคตรลับเป็นความลับเลยที่ถ้าคุณเอาไปใช้แล้วแบบเหมือนสูตรโกงอะโกงพลังกดสูตรติดอะเหนื่อยๆเหรอเจอตัวนี้เข้าไปแบบชิลๆเลยอะลองดูนะ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งว่ายน้ำเล่นไตรกีฬาปั่นจักรยานเดินเขาเดินป่า ผมแนะนำเลยคุณลองใช้ตัวนี้ครับ จี ดับเบิลยู ผมก็ลองให้น้องไปแข่ง Hyrox มาใช้ตัว จี ดับเบิลยู ไปทำเวลาออกมาได้โคตรดีอะน้องบอกพี่ผมโคตรอึดโคตรถึกถึกมากอะไม่เคยมีแรงเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะความลับนะ อันนี้เป็นโค้ดลับอย่าไปบอกใครนะ จี ดับเบิลยู
แนะนำวิธีใส่โค้ดเชต้ารับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ add เข้าไปที่ ไลน์ แอด เอนแทน Thailand เข้าไปที่คลังสินค้า กดเข้าไปที่คูปองร้านค้า ใส่โค้ดเชต้า C H E T A จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ โค้ดเชต้าสามารถใช้ได้ทุกๆออเดอร์ไม่มีวันหมดอายุ การสั่งสินค้าสามารถโอนหรือเก็บปลายทาง อย่าลืมใส่โค้ดเชต้าเพื่อรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์